สวัสดีครับ สวัสดีครับนักศึกษาก็มาพบกันในสัปดาห์ที่2นะครับ สัปดาห์ที่2ก็ที่คุยกันก็คือ เราจะ วันนี้จะมาทำการวิเคราะห์ Youtuber กันนะครับ ใน เดี๋ยวขออนุญาตเปิดสไลด์แป๊บหนึ่ง แชร์ก่อนโอเค ในสัปดาห์ที่2นะครับที่เราจะมาเรียนรู้กัน ก็คงยังไม่เข้าสู่เรื่องของทฤษฎีเพียงแต่ว่าเราอาจจะแตะทฤษฎีบ้างเล็กน้อย แต่ว่า เราจะมาวิเคราะห์ Youtuber ตัวเป็นๆกันนะครับซึ่งวันนี้เนี่ย ครูได้ยกกรณีศึกษามาทั้งหมด8กรณี ซึ่ง8กรณีนี้เนี่ย ถ้าเราเข้าไปดูใน ranking ของ Youtuber ที่ติดอันดับของประเทศเนี่ย ก็ ล้วนแต่เป็นคนที่ติดอันดับทั้งนั้นนะครับอาจจะมีแบบบางคนได้เข้ามาอยู่ใน สัปดาห์นี้เนี่ยที่เอามาหยิบยกบางกรณีแค่ประปรายเพราะว่า ไม่มีอะไรก็ครูชอบแต่ไม่ได้ติดอันดับแล้วก็ไม่ได้มี <laughs> อะไรมากไปกว่านั้นนะครับแต่เลือกมาแล้วอยากให้ทำความรู้จักนะครับ แต่ก่อนที่จะไปถึงการวิเคราะห์เป็นรายคนเนี่ยอยากจะอธิบายถึงวิธีการวิเคราะห์นิดหนึ่ง ครับอันนี้เป็นพีระมิดที่เรียกว่าพีระมิด เพื่อทำการวิเคราะห์ระดับคุณค่าทางการสื่อสารนะครับ ซึ่ง ฐานของมันเนี่ยก็คือเป็นเขาเรียกว่าคุณค่า ก็เปรียบเหมือนคุณค่าทางอาหารแต่เป็นระดับคุณค่าทางการสื่อสารก็คือประโยชน์ของผู้รับสารก็เปรียบเสมือนกับผู้บริโภคนะครับ แล้วเราก็ลองมองดูในแกนนี้ที่เป็นแกนแนวตั้งเนี่ย นะครับ ยอดสูงสุดของ คุณค่า ทางการสื่อสารเนี่ยมันเป็นเรื่องของการกระตุ้นการคิดและวิพากษ์ต่อยอดนั่นหมายถึงว่า ถ้า Youtuber ท่านไหนหรือว่ามีเขาเรียกว่าสื่อใน YouTube เนี่ยที่มันมีคุณค่าในระดับกระตุ้นการคิดวิพากษ์ต่อยอดได้เนี่ยก็แสดงว่า YouTube ที่เป็นสื่อตัวนั้นน่ะถือมีประโยชน์มากนะครับ แต่ว่าลองสังเกตดูว่าที่เป็นฐานนะครับที่บอกว่าเป็นระดับคุณค่าทางการสื่อสารต่ำเนี่ย ก็คือจะเป็นเรื่องของความบันเทิงก็คือ เป็นความบันเทิงที่ไม่ได้มีแก่นสารอะไรนะครับ อันนี้ก็แล้วก็มี ถัดขึ้นไปก็เป็นบันเทิงผสมผสานกับการถ่ายทอดข้อมูลทั่วไปนะครับ อาทิเช่น คลิปตลกๆแต่ก็มีการแนะนำสินค้าหรือว่ามีการสอดแทรก ข้อมูลข่าวสารอะไรลงไปเนี่ยนะครับ อาจจะใช้วิธีการแบบสอดแทรกทางตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่ยุทธวิธีของทาง นักสื่อสารที่ดูแล สื่อนั้นๆนะครับ ถัดมาก็เป็นเรื่องของการ ความบันเทิงผสมกับแก่นสารนะครับก็คือการบันเทิงผสมกับสาระความรู้ข่าวสาร ซึ่ง ตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นแบบ คนเล่าข่าวนะครับหรือว่า เป็นการแบบเขาเรียกว่าวิพากษ์ข่าวแต่ว่าวิพากษ์แบบ เชิง เอาง่ายๆก็คือคุยเล่นกันสนุกสนานหรือกระแนะกระแหนถากถางอะไรแบบนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้หรืออาจจะเป็นแบบคลิปสั้นๆที่ เขาเรียกว่าทำขึ้นมาเพื่อสะท้อนสังคม เพื่อสะท้อน สถานการณ์บางอย่างณปัจจุบันเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นอยู่ในระดับบันเทิงผสมสาระความรู้ข่าวสาร ครับ แล้วก็ระดับถัดมาถัดขึ้นไปอีกก็เป็นการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารแบบตรงไปตรงมานะครับพวกสารคดีพวกข่าว นะครับหรือว่าพวกการแจ้งข้อมูลต่างๆนะครับ แล้วถัดขึ้นจากการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารก็จะเป็นเรื่องของการ ถ่ายทอดความรู้แล้วเป็นคลิปที่จะสอนให้เราทำ อะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เรานำไปใช้ในชีวิตประจำวัน นะครับ ก็เช่นเทคนิคนะครับวิธีการทำกับข้าววิธีการเลือกซื้อของอะไรก็ตามที่มันไม่ใช่เป็นการรีวิวแค่รีวิวสินค้านะครับ ส่วนความรู้ระดับลึกเนี่ยก็เป็นความรู้ระดับที่มันลึกซึ้งมากขึ้นนะครับนอกเหนือจากการประยุกต์ใช้แต่มีการ อธิบายถึงทฤษฎีที่มาที่ไป framework หรือแนวคิดหลักของ สิ่งที่ได้นำมาถ่ายทอดความรู้นะครับ แต่ถ้าเป็นตัวสีแดงเนี่ยที่ผมพูดถึงตอนต้นเนี่ยก็คือเรื่องของการกระตุ้นการคิด วิพากษ์ต่อยอดเนี่ยที่ถือว่าเป็นระดับคุณค่าทางการสื่อสารสูงสุดเนี่ยเพราะว่าการสื่อสารในระดับนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นการที่ แค่ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ผู้รับสื่อเท่านั้นแต่เป็นการกระตุ้นให้ผู้รับสื่อเนี่ย ได้ถูกเหนี่ยวนำให้สร้างองค์ความรู้ด้วยตัวเองซึ่ง นอกเหนือจากความรู้ที่ ผู้รับสื่อเนี่ย ได้รับจากการสร้างองค์ความรู้ด้วยตัวของเขาเองเนี่ย ก็ยังได้ฝึกทักษะในเรื่องของการคิดวิเคราะห์วิพากษ์คิดอย่างมีวิจารณญาณไปในตัวด้วยซึ่ง ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นระดับคุณค่าทางการสื่อสารสูงสุด แต่ถ้าเราลองมองนะครับถึงพื้นที่ในพีระมิดเนี่ยเราสังเกตได้เลยว่า เราลองไปนับจำนวนสื่อใน YouTube นะครับก็คือปริมาณสื่อในโลกของยูทูบเบอร์เนี่ย ตรงฐานเนี่ยที่มันเป็นความบันเทิงเนี่ยนะครับ มันกว้างมากเพราะว่ามันมีปริมาณเยอะนะครับพื้นที่จึงเยอะ นะครับในขณะที่ คลิป นะครับของยูทูบเบอร์ที่เป็นเรื่องของการกระตุ้นให้เราคิดหรือวิพากษ์ต่อยอดเพื่อสร้างองค์ความรู้ใหม่เนี่ย มันมีแค่น้อยนิดเท่านั้นเองนะครับก็ เนี่ยแหละครับเป็นพีระมิดที่เราใช้ในการวิเคราะห์ว่า สื่อที่อยู่ใน โลกของยูทูบเบอร์หรือสื่อออนไลน์เนี่ย คุณค่า ทางการสื่อสารของมันเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะครับซึ่งเดี๋ยว เด็กๆก็จะได้ใช้มันเป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์นะครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับก็ วันนี้เนี่ยครูก็หยิบยกอย่างที่เล่าตอนต้นว่า8คนที่เป็นยูทูบเบอร์ที่ มีความน่าสนใจเนี่ยเข้ามา ให้เด็กๆเนี่ยได้ลองทำความรู้จักนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สำหรับ เด็กๆนักศึกษาที่เรียนแบบออนไลน์เนี่ย คือแค่ฟังครูอย่างเดียวไม่ได้นะเดี๋ยวต้องไปดูคลิปนะครับครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ในระบบเนี่ยทั้ง8คนนะครับ เด็กๆนักศึกษาต้องไปคลิกลิงก์ดูแล้วก็ทำการวิเคราะห์เดี๋ยวจะบอกว่าจะวิเคราะห์เรื่องอะไรบ้างนะครับ คนแรกเลยคนนี้เนี่ย นะครับเจ้าของ ชื่ออะไรนะน้องเก๋ไก๋สไลเดอร์นะครับ มีผู้ติดตามตั้ง10ล้านกว่าคนเนี่ยคนนี้นี่เขาบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์ที่มีความเป็น influence อันดับหนึ่งเลยของประเทศไทยนะครับ ก็ คอนเทนต์ที่เขาทำมันก็จะเป็นเรื่องแบบ น่ารักน่ารักใสๆนะครับ เขาเรียกว่าทัศนคติในการสร้างคอนเทนต์ของเขาเนี่ยจะเป็น อะไรที่แบบ ถ้าเป็นศัพท์วัยรุ่นก็เป็นอะไรนะ ทุ่งลาเวนเดอร์เนาะแต่จริงๆก็คือในทางวิชาการก็คือว่า น้องเก๋ไก๋สไลเดอร์กับแฟนเขาเนี่ยชื่ออะไรชื่อไบรท์หรืออะไรเนี่ย มีโลกทัศน์แบบ positive positive ก็คือเป็นคนที่มองโลก ในมุมบวกนะครับหรือ ต่อหน้าสาธารณชนเนี่ยจะมีมุมมองเนี่ยในทางบวก นะครับซึ่ง คลิปที่เขาได้นำมาใช้เนี่ยนะครับก็ ส่วนมากในคอนเทนต์ก็จะพยายามเชื่อมโยงอะไรที่มัน simple simple กับชีวิตประจำวันนะครับอย่างคลิปที่ครูนำมาให้ดูเนี่ยก็เป็นคลิปที่ สร้างคอนเทนต์ง่ายๆนะครับท้าทายด้วยการทำเมนูอาหาร ตามสีของเสื้อ ของคนที่เดินผ่านไปผ่านมาหรือคนที่อยู่ในทีมงานอะไรแบบนี้ซึ่งก็เป็นเรื่องง่ายๆแต่ว่าพอดีเขาก็มี skill ในเรื่องการทำกับข้าวกับปลามันก็น่าสนใจแต่ก็ยังมีเรื่องอื่นๆเรื่องพาเที่ยวเรื่องอะไรแบบนี้ ที่มันเป็นอะไรที่ ง่ายๆเลยเบาสมองนะครับ ดูแล้วสบายใจ นะครับแล้วก็ด้วยหน้าตาผิวพรรณของ น้องเขาก็คงแบบคนชม ผู้ชมดูแล้วสบายตานะครับ คนนี้เขาบอกว่าเป็นอันดับ2นะครับก็คือเป็นบี้เดอะสกานะครับ บี้จริงๆบี้เดอะสกาเนี่ยมีความสามารถหลายอย่างนะ ก็คือ มีความสามารถในเชิง perform เขาเรียกอะไร performing arts ก็คือศิลปะการแสดงด้วยนะครับประกอบกับการเป็นนักสื่อสารและนักคิดคอนเทนต์นะครับก็ เขาก็สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์อะไรที่น่าสนใจและบางทีก็เขียนบท นะครับให้ไปอยู่ในคลิปเองนะครับหรือบางทีก็ถึงขนาดแต่งเพลงเพื่อให้เกิดความสนุกสนานหรือความเฮฮา ในคลิปซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจนะครับก็ลองไปดูนะครับ ส่วนคนนี้ ผมว่าเด็กๆน่าจะรู้จักดีนะครับก็ เป็นคุณฝรั่งนะครับที่พูดไทยได้คุณฝรั่งคนนี้เนี่ย นะครับในช่อง Channel My Mate Net นะครับ เป็นฝรั่งที่พูดไทยชัดมากเพราะว่าเขามีภรรยาเป็นฝรั่ง คนนี้ก็ไม่น้อยหน้าจากน้องเก๋ไก่สไลเดอร์หรือบี้เดอะสกาเท่าไหร่นะครับย่อนลงมาก็ตอนนี้9ล้านคนนะครับที่เป็น ผู้ติดตามหรือ Subscribe ใน YouTube นะครับ ซึ่ง แต่ว่า น้องฝรั่งคนนี้มันมีประเด็นดราม่าก็คือเขาอะชอบ ทำคลิปเพื่อแกล้ง หรือทดสอบคนหรือทดสอบสังคมคราวนี้มันก็ เอาจริงๆคือถ้ามัน ไม่ไปกระทบหรือเกิดผลกระทบอะไรมันก็สนุกดีนะครับไม่ล่อแหลมแต่มันก็มีความสุ่มเสี่ยงอยู่ในประเด็นที่ บางประเด็นที่เคยมีเรื่องมีราวกันเดี๋ยวเราก็ลองไปดูข่าวกันแล้วกันนะครับว่า มันมีประเด็นดราม่าอะไรนะครับแต่ว่า ความน่าสนใจของเขาเนี่ยก็คือว่าเขากล้าที่จะทดสอบสังคมนะครับ แต่คลิปที่ครูหยิบยกมาให้ดูเนี่ยเป็นคลิปที่มันสะท้อน เอาง่ายๆก็คือสะท้อนความเป็นสังคมไทยที่ผู้ชายไทยเนี่ย เขา มองว่า ความเจ้าชู้เนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา แล้วก็ควรจะปกป้องและช่วยเหลือกันก็คือเข้าข้างกันนะครับในเรื่องของเขาเรียกอะไรนะความเจ้าชู้หรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวลองไปดูแล้วกันว่าในคอนเทนต์น่ะมันเป็นยังไงแต่ก็เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจก็เลยหยิบยกมานะครับ คนนี้ชื่ออนันต์เป็ดนะครับคนนี้ไม่ได้ติดอันดับ1ใน10หรืออะไรเลยถ้าบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์อยู่ในอันดับอะไร เมื่อประมาณสักเดือนที่แล้วเนี่ยได้เข้าไปดู ranking ของ น้องอนันต์เป็ดคนนี้เนี่ย ก็อยู่ประมาณอันดับที่80กว่าเลยนะของประเทศแต่บังเอิญว่าครูชอบก็เลยเลือกมานะครับ เพราะว่า เราเป็นคนพูดเรามีสิทธิ์เลือก นะครับก็เลยขอใช้สิทธิ์ตรงนี้เลือกเขามา ที่ชอบเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ออกแบบคอนเทนต์น่ะเก่งมีวิธีการหาคอนเทนต์แปลกๆง่ายๆคือเหมือนว่าแบบ ง่ายๆเนาะแต่ก็คิดได้อะไรแบบเนี้ยเช่น คลิป ให้คนส่งคลิปมาในเพจเขา แล้วก็ ถ้าเขาดูแล้วขำเนี่ยก็จะแจกการ์ด True Money นะครับ แล้วตัวเขาก็จะต้องโดนลงโทษด้วยการกินมะนาว หรือว่ากินของอะไรเผ็ดๆอะไรแบบนี้นะครับ เนี่ยคลิปง่ายๆแต่ว่ามันก็ดูโอเค แต่ว่าความเสน่ห์ของเขาเนี่ยมันอยู่ที่เอกลักษณ์ของเขา เขาเป็นคนที่ พยายามที่จะไม่พูดคำหยาบ นะครับ ในขณะที่ Youtuber ส่วนมากเนี่ยก็ จะเป็นตัวเองอ่ะแล้วเป็นกันเองเกินไปแล้วก็จะพูดคำหยาบ แต่เขาเนี่ยพยายามหาคำที่ มันดูมัน ดูเหมือนจะหยาบแต่มันไม่หยาบนะครับ เช่น ไอ้คำว่าไอ้แม่ย้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็คิดขึ้นมาเพื่อที่จะ เอาไว้แบบ ด่าคนอะไรแบบเนี้ย แต่มันก็ไม่หยาบ ซึ่งมันก็เป็นเอกลักษณ์ของเขา และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ฉลาดในการที่จะ นอบน้อมถ่อมตน แล้วก็ไปเชื้อเชิญเอา Youtuber ที่ มีผู้ติดตามมากกว่าเขาเนี่ยมาร่วมมาเป็น colleague หรือว่า cooperate ในบางคลิปทำให้มันดูน่าสนใจขึ้นก็เป็นเทคนิคที่ดี ก็ลองไปดูอันนั้น นะครับ อย่างคลิปที่ ผมเลือกมาเนี่ยก็คือเขา เรียกว่าอะไรดี เกาะกระแสพวกเน็ตไอดอลนะครับ เป็นคลิป รีวิวของกินตามเน็ตไอดอลแต่ละคนนะครับ เพราะเขาก็รู้ว่าเขาก็ไม่ได้เป็นเน็ตไอดอลในแนวหน้า แต่เอาจริงวัยรุ่นก็ชอบเขาเยอะนะครับ ก็ลองดูนะครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่า เน็ตไอดอล หรือเป็น Youtuber รุ่นดั้งเดิมนะครับ พอๆกับบี้เดอะสกานะครับบี้เดอะสกา ก็คือ VRSO นะครับ ก็คือ คุณปลื้มนะครับ ที่ทำพวกวิดีโอ แต่เป็นวิดีโอที่แบบรีวิวอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ ซึ่งหลักๆเนี่ย ที่เป็นคลิปแล้วมี วิวค่อนข้างเยอะ มักจะเป็นคลิปที่แบบ พาไปกินอาหารตามร้านอาหารแปลกๆหรือร้านอาหารเปิดใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราดูในคลิปเนี่ยที่ผมลองเอาลิงก์มาแปะไว้เนี่ย ก็จะรู้เลยว่าจริงๆแล้วไม่มีอะไร คือ สาเหตุที่เขาเลือกคอนเทนต์เป็นแบบนี้เขาก็บอกชัดเจนว่า เขาอยากจะได้สปอนเซอร์ที่ทำให้เขาได้กินฟรีด้วย และได้ตังค์ด้วย นี่ก็เป็นเป้าหมายที่ชัดเจนของเขานะครับ แต่ว่า ด้วยลีลาการพูดหรือนำเสนอหรือว่าบรรยากาศในการรีวิวของเขาเนี่ย และเอกลักษณ์ของทีมงานของเขาเนี่ยมันทำให้ บรรยากาศในการนำเสนอเนี่ยมันดู คุกแบบ ครึกครื้นและก็หลากหลายนะครับ คนก็เลยติดตามเยอะพอสมควรเหมือนกัน ก็ เป็นอาจจะไม่ติดอันดับ top 5 แต่ก็ ยังอยู่ในอันดับ top 10 อยู่นะครับ คนนี้ก็ไม่ธรรมดา ซีบิงเนี่ยจริงๆอยู่อันดับ3แต่พอดีครูไม่ได้เรียงตาม ลำดับของ ผู้ติดตามเนาะคนนี้ก็9ล้านกว่านะครับซีบิงนี่อยู่อันดับประมาณ 3-4 ไม่เคยหนี ไม่เคยตกเกินอันดับ4แต่จะวิ่งอยู่3มั่ง2มั่ง4มั่ง ซีบิงเป็นใครซีบิงเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า นัก cast เกมนะครับก็คือ รีวิวเกมเล่นเกมแล้วก็พากไปด้วยว่า เกม เป็นยังไงคือความสามารถของน้องเขาเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือเป็นสามารถเป็นนักพากย์การ์ตูนได้เลยนะ ผมว่า น้องซีบิงนี่ น่าจะมีประมาณสัก7เสียงในตัวเองได้เป็นคนแก่ก็ได้เป็นตัวร้ายก็ได้เป็นเด็กก็ได้ นะครับแล้วเวลาเขาพากย์เกมเนี่ยมันน่าสนใจมากเพราะว่า มันทำให้เข้าใจว่า คือเกมของคนไทยทำเนี่ยมักจะใช้ตัวอักษรแต่ไม่ใช้เสียงพากย์ แต่น้องเขาจะช่วยพากย์และทำให้ สถานการณ์ในเกมแต่ละฉากเนี่ยที่เราเล่นหรือเราติดตามอยู่เนี่ยมันถูกเฉลยให้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็สนุกแล้วก็มีความตลกนะครับ ก็น่าสนใจ ลองดูนะครับอันนี้ คลิปที่ผมเอาลิงก์มาแปะเนี่ยมันเป็นคลิปที่ สำหรับคนที่ชอบฝันร้ายนะครับมันเป็นเกมเกี่ยวกับฝันร้ายของฉัน นะครับ9คืนนะครับว่ามันมีฝันร้ายอะไรบ้างแล้วเขาต้องจัดการอะไรบ้างซึ่งน้องซีบิงก็ สามารถพากย์ได้ อย่างสนุกสนานนะครับ คนนี้ พี่เอ็ดดี้นะครับยานวุฒิจันยหารนะครับก็เป็น จริงๆแล้วเนี่ยเขาแยกทีมมานะครับจากทีมเสือร้องไห้ ก็จริงๆพี่ เอ็ดดี้เนี่ย ผมเองติดตามมาตั้งแต่สมัยเขาอยู่ ในกลุ่มเสือร้องไห้แล้วก็คือเขาเป็นคนที่มีความครีเอทีฟแต่งเพลงแรปก็เก่งนะครับขึ้นอยู่ว่าจะจ้างเขารีวิวอะไรโฆษณาสินค้าอะไรเขาก็สามารถแต่งเพลงแรปได้นะครับโดยสูตรของเขาเนี่ยก็คือ จะทำยังไงนะครับให้คนเนี่ย ไม่กด skip ภายใน7วินาที ถ้าอดทนผ่าน7วินาทีไปได้ นั่นหมายความว่าไงครับ นั่นหมายความว่า เขามีโอกาสที่จะดูต่อไปจนจบคลิปแสดงว่าคลิปเนี่ยมันน่าสนใจนะครับนอกจากนั้นเนี่ยเขามีความเชื่อมากๆว่า อะไรครับ คลิป ใน YouTube เนี่ย ทำให้ดียังไม่สำคัญเท่าทำให้โดน นะครับดีให้ตายยังไงแต่ถ้าคนไม่ดู มันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ ก็เดี๋ยวลองดูเขาก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับอันนี้เป็นคลิปที่อาเดไปสัมภาษณ์เขานะครับว่าเขามีเทคนิคหรือมีเคล็ดลับยังไงที่ทำให้คลิปของเขาเนี่ย คน ไม่กดข้ามและมีคนดูจนจบแล้วก็ติดตามเขาเป็นจำนวนมากนะครับ ฉายาของพี่เอสเขา คือเอส7วินะครับ คนนี้เนี่ย ตอนนี้อาจจะมีข่าวไม่ดี นะครับแต่ว่า ถ้าเราได้ลองย้อนไปดูคลิปเก่าๆของเขาเนี่ยผมว่า มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจนะสำหรับคุณชอนที่เป็นไลฟ์โค้ชนะครับ วิธีการโค้ชของเขาเนี่ย เขาจะใช้คำว่า ผมอยากจะอ่านอะไรให้เพื่อนๆฟังครับแต่ต้องเสียงแบบ พูดไม่ชัดนิดนึงนะเพราะว่าประมาณว่าลูกครึ่งอะไรแบบเนี้ย เขาจะไม่บอกว่าคุณจะต้องทำอะไรเพียงแต่ว่าจะไปเอาคำทองจากหนังสือจากคนนั้นคนนี้แล้วมาพูดเพื่ออะไรเพื่อให้เราเนี่ย ได้เตือนตัวเองได้ตั้งสติได้หยุดคิด ได้ลองคิดและไตร่ตรองว่าสิ่งที่เรากำลังดำเนินชีวิต สิ่งที่เรากำลังทำในระหว่างการดำเนินชีวิตเนี่ยมันถูกต้อง มันสมบูรณ์ หรือมัน ครบถ้วนในสิ่งที่มันควรจะเป็นแล้วหรือยังนะครับ ก็ดีนะครับแต่ว่าช่วงหลังๆมันอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยนะครับแต่เราลองดูคอนเทนต์ที่เขาทำมาอย่าเพิ่งไปสนใจอดีตนะครับผมก็เอาคลิปอันนึงมาแปะไว้ก็อยากให้ทุกคนลองดูว่า คุณชอนเนี่ยเขานำเสนออะไรนะครับและลักษณะเนี่ยเป็นยังไงนะครับ คนสุดท้ายนะครับน้องซอฟนะครับน้องซอฟนี่รีวิวทุกอย่างที่อยู่ในโลก ใบนี้แต่สไตล์การรีวิวของเขาเนี่ย ก็เป็นอะไรที่น่ารักนะครับและของที่เขานำมารีวิวนะส่วนมากจะไม่เป็นแบบ ของไก่กาอาราเร่นะเป็นของที่มันมีความน่าสนใจในตัวของมันอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่อง Soft Pom Channel ของน้องเขาเนี่ยก็เลยเป็นที่น่าสนใจอย่างคลิปที่ ผมหยิบยกมาเนี่ยเป็นคลิปที่น่าสนใจตรงที่ว่าตัวสินค้าของเขาเนี่ย มันเป็นสวนหินญี่ปุ่นขนาดเล็กนะครับ แต่ไอ้สวนหินญี่ปุ่นขนาดเล็กที่น้องซอฟเขาเอามารีวิวเนี่ย กินได้ทุกชิ้นเลย หินดินทรายต้นไม้กินได้หมดแต่ทีนี้มันทำมาจากอะไรเนี่ยเราลองไปดูแล้วลองมาดูลีลาของน้องเขาเวลาเขารีวิวเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ คราวนี้มาถึงการมอบหมายงานนะครับการมอบหมายงานเนี่ยก็คือ จะให้ นักศึกษานะครับ ทำงานส่ง นะครับ สำหรับนักศึกษาที่ทำงานแบบออนไลน์นะครับก็ให้ ติดตามประสานกับทางอาจารย์ดูว่าจะให้ส่งงานแบบไหนนะครับ คือจะให้วิเคราะห์ปัจจัยความสำเร็จของ Youtuber นะครับ โดยนะครับ ให้ วิเคราะห์ ดูแต่ละคนนะครับทั้ง8คนเนี่ยนะครับแล้วก็วิเคราะห์ว่า ให้เราย้อนไปดูที่พีระมิดนะครับพีระมิดว่าระดับคุณค่าทางการสื่อสารเนี่ยนะครับในพีระมิดของ สื่อที่ Youtuber คนนั้นทำเนี่ยอยู่ในระดับไหนนะครับ อยู่ในระดับไหน ลักษณะคอนเทนต์นะครับ เป็นยังไงนะครับนำเสนออะไรนะครับ พูดถึงอะไร เน้นไปทางไหนนะครับ จุดเด่นนะครับที่ต้องวิเคราะห์ก็คือเนื้อหา เป็นยังไงและ production ก็คือว่า ลักษณะของการผลิตคุณภาพของการผลิตของเขาเนี่ยมันน่าดูไหมมุมกล้องการตัดต่อเป็นยังไงนะครับจุดด้อยก็เช่นกันนะครับ และตัวสุดท้ายอันที่4นะครับก็คืออันนี้เป็น skill ของ Youtuber ว่าเขามีลีลาเทคนิคในการพูดเป็นยังไงในการถ่ายทอดเป็นยังไงจังหวะจะโคน ความมีอารมณ์ขันของเขาเนี่ยเป็นยังไงนะครับ อันเนี้ย5ประเด็นนี้นะครับที่อยากจะให้ทำการถ่ายทอดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยที่สำคัญมากๆถ้าเราสามารถวิเคราะห์เรื่องของระดับคุณค่าทางการสื่อสารได้โจทย์ที่เหลือเนี่ยเราก็จะมอง ถือว่ามองได้แตกนะครับ อย่าลืมนะครับยึดหลักนะครับ เขาเรียกว่า พีระมิดนะครับระดับคุณค่าทางการสื่อสารนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็ต้องวิเคราะห์ให้ได้นะครับว่า สื่อของ Youtuber แต่ละคนใน8คนเนี่ย นะครับ เป็นยังไงนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสำหรับของครูเองเนี่ย นักศึกษาที่ทำแบบ ที่เรียนรู้แบบออนไลน์นะครับที่ไม่ได้มาเรียนในห้องเรียนเนี่ย ขอให้ ทำในไฟล์ Word นะครับและเซฟเป็นไฟล์ PDF และส่งมาใน ไลน์กลุ่ม BCS 124 กลุ่ม 4 นะครับที่ครู อยู่ในนั้นนะครับส่งมาแล้วก็ แอดครูมาด้วยเพื่อจะได้เรียกว่าเราได้ส่ง ครูมาแล้วนะครับ เขียนชื่อเขียนเลขที่รหัสมาให้พร้อมที่หน้าปกด้วยนะครับ ส่วนนักศึกษาที่เรียนในห้องเรียนนะครับ อยู่แล้วก็ ถ้าดูล่วงหน้ามาก่อนได้ก็ดูนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีกระดาษแจกให้นะครับแล้วก็วิเคราะห์มานะครับทั้ง8คนนะครับ เราอาจจะได้ดูพร้อมๆกันไหมในห้องนะครับก็ลองดูนะครับ โอเค สำหรับวันนี้เนี่ยสำหรับการ สอนผ่านออนไลน์นะครับ ก็การบรรยายเนี่ยคงมีแค่นี้สั้นๆไม่ยาวมากนะครับแต่ที่เหลือเนี่ยนะครับนักศึกษาจะต้องไปดูคลิปที่เหลืออีก8คลิปนะครับที่ครูเนี่ยเอาไปแปะเอาไว้นะครับเพื่อจะใช้ ในการวิเคราะห์ตามกรอบนะครับ ตามโจทย์ที่ได้ให้เอาไว้นะครับดูทั้ง8คนนี้นะครับ และวิเคราะห์ระดับคุณค่าทางการสื่อสารนะครับลักษณะคอนเทนต์จุดเด่นของเนื้อหาและ production จุดด้อยของเนื้อหาและ production และลีลาเทคนิคเฉพาะในการถ่ายทอดนะครับ ครับก็สำหรับ การ บรรยายนะครับในครั้งนี้นะครับก็ขอจบเท่านี้ก่อนนะครับแล้วนักศึกษาก็แยกย้ายกันไปดูคลิปนะครับและเขียนบทวิเคราะห์ ส่งนะครับในช่องทางที่ได้แจ้งไปเมื่อสักครู่ด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็ขอ จบการบรรยายเท่านี้ครับขอบคุณนะครับพบกันสัปดาห์หน้าครับ